เปื่อยแล้วอย่างนี้หนังหนัง
เกาหลีเกาหลี
ซดตั้งแต่อยู่เกาหลีเถอะ
เกาหลี
โอ้อร่อยอร่อย
อาโน
สวัสดีครับพบกับเชฟหนุ่มภูธรวันนี้เชฟหนุ่มจะมาทำต้มยำขาหมู รับรองเด็ดมาครับ ครับเราล้างขาหมูให้สะอาดแล้วเราก็จะเอามาทอดกันก่อน ทอดพอเหลืองๆนะครับ แล้วก็จะไปต้มยำแซ่บๆ โอเคครับเดี๋ยวเชฟหนุ่มขอทอดขาหมูก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปเตรียมเครื่องต้มยำ ครับผมหลังจากเชฟหนุ่มทอดเหลืองเอาแค่เหลืองพอนะครับไม่ต้องเอาจน กรอบเอาแค่เหลืองๆพอแล้วเราก็จะไป ล้างเชฟหนุ่มจะเอาล้างด้วยแป้งกับเกลือ ล้างเอาน้ำมันออกแล้วก็จะไปต้มยำกัน เดี๋ยวขอเวลาตักสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะไปล้างกัน เราก็จะมาเปิดน้ำล้างกัน ใส่เกลือลงไป ใส่ไปเยอะเลยครับเกลือแล้วเราจะล้างออก แล้วก็นี่ครับสูตรเชฟหนุ่มเพื่อไม่ให้มีกลิ่นแป้งครับใส่ลงไปเลย แป้งทอดกรอบเราแป้งอะไรก็ได้ใส่ลงไปเลยครับ เชฟหนุ่มจะล้าง สูตรนี้รับรองไม่แน่ใจว่ามีคนทำนี่แหละทำตามสูตรเชฟหนุ่มยังไงก็อร่อย รอให้น้ำไหลแล้วจะล้างเอาไป คั่วเครื่องต้มยำเชฟหนุ่มชอบคั่วมันจะหอมเวลาเราทานแล้วมันจะหอมมากนะครับโอเคครับเดี๋ยวขอล้างแป๊บนึงนะครับ น้ำใส่แล้วเราก็จะล้างขาหมูกัน แป้งกับเกลือครับเห็นไหมมันจะไม่มีมันติดเลยมันจะแบบสะอาดน่าทานมาก มาครับเชฟหนุ่มมือเดียวเดี๋ยวขอตั้งกล้องไอ้ขอล้างแล้วก่อนแล้วเราไปดูเครื่องต้มยำกันนะครับ หลังจากที่เราล้างเสร็จหน้าตาก็ไม่ขาวน่าทานครับเดี๋ยวเราไป ผัดเครื่องต้มยำกัน จะมาคั่วเครื่องต้มยำกันนะครับเชฟหนุ่มจะคั่ว ใส่ไปเลย ถ้าคั่วแล้วไปต้มรับรองหอม
ต้มยำรสเด็ด
ใช่แล้ว มันต้องเด็ดอยู่แล้ว แค่นี้ยังหอมเลย นี่ต้มยำขาหมู บ้านเพื่อนทอดอยู่ที่บ้านเชฟหนุ่มเอามาทำเอามาต้มที่บ้านเพื่อน ก็จะมี ลืมบอกก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมแดงกระเทียม รากอะไรเขาเรียกรากขึ้นช่ายแล้วก็ พริก ขั่ว ใส่เกลือลงไปหน่อยนึง ตอนนี้ก็คั่วจนหอมพอแล้ว ปิดแก๊สเราตั้งน้ำ น้ำก็เดือดได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราจะมาเอา เครื่องต้มยำใส่ก่อนนะครับวัตถุดิบของเราก็จะมีอันนี้เชฟหนุ่มคั่วแล้ว ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงกระเทียม รากรากขึ้นช่าย แล้วก็ มะเขือเทศคั่วแล้วครับแล้วก็จะมีนะครับ เห็ดฟางแล้วก็ขาหมูหนึ่งถาดใหญ่ๆ แล้วก็ใบกะเพรา ไอใบ ขึ้นช่ายแล้วก็ ไอ อะไรใบผักชีฝรั่งไปครับเอาเครื่องไปใส่เลย รับรองมีมะขามเปียกด้วยครับ เด็ดแน่นอน แค่นี้ยังหอมเลย เดี๋ยวเดือดแป๊บนึงเราจะใส่ขาหมูไป ครู่ครับเชฟหนุ่มตั้งกล้องก่อน โอ้ย โอเคครับ เร่งไฟให้เดือดๆเลย เราก็จะใส่ขาหมูลงไป หนึ่งถาดใหญ่ๆ ใส่ลงไปเลยครับ เชฟหนุ่มทอดก่อนแล้วนะครับ ทอดแล้วมันจะ นุ่มเวลาทานแล้วพอไปเปื่อยหน่อยมันจะ อร่อยมาก แซ่บมาก หม้อใหญ่ๆเลยครับ ต้มยำขาหมู ต้มไปเปื่อยซดน้ำร้อนๆ โอ้โหเกือบเต็มหม้อ นี่ครับเดี๋ยวรอเดือดก่อนนะครับ มันก็เดือดได้ที่ใกล้จะเปื่อยแล้วเชฟหนุ่มจะปรุงก่อน ใส่ผงชูรสใส่หน่อยนึงใส่หน่อยเดียวพอนะครับ ผงชูรส รสดีหน่อยนึง รับรองกลมกล่อม แล้วก็น้ำปลา ใส่ไป เพราะว่าเราต้องปรุงตอนนี้เพราะว่ามันจะได้เข้าเนื้อของหมูด้วย นะครับตุ๋นไปอีกประมาณสักยี่สิบนาทีแล้วเราก็จะมาใส่ ต้นหอมผักชีใบกะเพรา ครับตอนนี้เดือดได้ที่เชฟจะใกล้จะสุกแล้วเชฟหนุ่มจะเอาเห็ดฟางใส่ครับ
ไม่มี
นี่ครับ
ไม่มี
ใส่ไปเลย
ป่ามันไม่
โอ้ยโดด
มันก็จะมีแค่
เฮ้ยไม่เอาเดี๋ยวหน่อยนะทิ้งไป
น้อย พอมันไม่มีโรคอะต้นทุนเรามันก็ต่ำไง ต้นทุน
ก็ดูแลดูแลไม่ยากเท่าไหร่
แล้วปลูกทีเดียว
แค่อย่าให้หญ้ามันรก
คนนะครับ โอ้ยน่าจะเปื่อยมาก
อย่าหญ้ารกก็ไถองไถ
ไม่เปื่อยมาก
พอไถลง
บางทีถ้าคนแล้วแต่คนชอบนะถ้าเกิด อ่าไม่ต้องให้เปื่อยมากเอาแบบพอได้กัดหน่อยถ้าเปื่อยมากมันจะ
ก่อนหน้าฝนเขาไถอยู่แล้ว ก่อนฝนน่ะ
ไม่มีรสชาติ
ฝนจะมา
ช่วงฝนเนี่ยเออก่อนฝนจะมาเราไถก่อนให้ฝนลงก็ดี
เดี๋ยวให้เห็ดสุกเราจะใส่ต้นหอมผักชี ใบกะเพรา
ปุ๋ยละลาย
หรือว่าเห็นเขาทำอยู่แต่ไม่รู้
ก็เลยว่า
ครับตอนนี้หมูกับเห็ดก็น่าจะสุกเรียบร้อยแล้วเชฟหนุ่มก็จะใส่นี่ครับ อ่าพริกขั่วแล้วก็พริกขี้หนู สวนทุบๆใส่ไป เราจะพอแล้วเราจะปรุงรสแล้ว ไอเราจะใส่ เอ่อ เขาเรียกว่าผักชีต้นหอมผักชีใบใบกะเพรา นี่ครับใบกะเพราหนึ่งถาดใหญ่ๆกับ ขึ้นช่ายแล้วไอ ใบตั้งโอ๋อะแล้วก็ อ่าหอมเปรย์ใส่ไปเลยครับ ใส่ผักเยอะๆรับรองอร่อย เห็นแล้ว มาครับคนให้เข้ากันก่อน น้ำแห้งนะตุ๋นไม่นานเลยเปื่อยแน่นอนรับรองเด็ด ให้ดูครับ รับรองเด็ดแน่นอน ต้มยำขาหมู ทอดก่อนนะครับขาหมูดูตามเชฟหนุ่มแล้วทำเลย เชฟหนุ่มก็จะปิดไฟแล้ว โอเค บีบมะนาวใส่ลงไปหน่อยเพื่อความหอม โอเคครับตักใส่ถ้วยกันครับ เชฟหนุ่มจะตักใส่ถ้วย โอ้ยน่าทานมากเลยเอามาใกล้ๆหม้อ อืม
แต่ยังคนเรียนเฟซบุ๊กเป็นนี่คือ
สุดยอดเลยอะ
คน
เดี๋ยวจะไปซดกันนั่งซดกับเพื่อนๆร้อนๆรับรองเด็ด
ใครมาไลค์ให้เราเราก็ ไลค์ให้เขา เออ คนแก่คนบ่สนโลก
ขาหมูทอด
โพสต์มากเลย
แล้วก็มาต้มยำโอ้พอเนื้อเยอะเอาใส่ผักไปน้ำหน่อย
ไม่เล่นเฟซบุ๊กเขาแล้ว นานนานมากแล้วอะ
เขาก็เขาบ่ค่อยได้เล่นโซเชียลหรอกคนอายุประมาณ
เห็ดนี่ สุดยอดครับ นี่อยู่บ้านเพื่อนเหมือนเดิม เดี๋ยวเชฟหนุ่มตักใส่ถ้วยกันนะครับเดี๋ยวไปนั่งทานกัน
นี่ไงเส้น
มือเฮ็ดขนมจีนกินเหลือเป็น
ตักไปเลยครับจานใหญ่ๆ
เต็มตะกร้า อ้าวก็ขนมจีนเห็ดบูดมือนั่นน่ะ
โอเคครับเดี๋ยวไป
ก็ของที่
เชฟหนุ่มจะยกไปทานกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวตักใส่ถ้วยกันนะ
ไม่เราน่าจะ
เอาให้
ตักน้ำเราห่อถ้วยแล้วก็เอา
ดูเดี๋ยวจะ ให้เห็นชัดๆอืม
ถ้ามีอะไรก็เยอะๆด้วย
น่าทานเดี๋ยวเชฟหนุ่มจะไปซดให้ดูร้อนๆนี่เอาไปเลยเนื้อเยอะๆใบกะเพรานี่มันหอมเข้ากันมากเลย
ถ้ามีอะไร แจก เวลาแรกถ้วยเดียวมันขออีกถ้วยหนึ่งบอก
พริกขั่ว
มีแต่คนเมาแล้ววันนั้นนะ
อ้วนจนไปบ่เป็น
โอเคครับ เดี๋ยวไปนั่งทานกันครับ
ไปบ้านไปนอนอยู่
มาครับครับ มานั่งกินกันกับเพื่อนๆสดน้ำร้อนๆนี่ครับ
ก่อน อิ่มอยู่ พี่กินเขาตอนบ่ายสามเนี่ย
มันตะแคงไม่ได้
อ๋ออัดอยู่เหรอ
อ่าได้อยู่ได้อยู่
ไลฟ์สดเหรอ
มือโหเปื่อยๆ
วันหลังเนี่ยเอาสมุนไพรมาใส่ดีกว่าไอ้ที่มีน้ำน้ำเนี่ย จะได้เนื้อมันจะได้เหลือ
เปื่อยมากเพื่อน
น้ำมันจะได้หมด
เอาซ้อนน้อง
อ่า อร่อย เปื่อยแล้วเดี๋ยวนี้หนังหนัง
เกาหลีเกาหลี
สดจนติดเกาหลีเถอะ
เกาหลี
โหอร่อยอร่อย
อาโน
นี่ครับ กินกันจานใหญ่ๆส้มโอ้ยกล้องเกือบล้ม ส้มตำคนชิม คนสวย อันนี้เพื่อนสาว กินอะไรไปไม่รู้
กินแตงโม
กิน
อ้วนจัง
ไป
แตงโมไป
กินแตงโมไม่ผาย
มามาครับแซ่บๆกินด้วยกันพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ดูต้มยำ อร่อยมาก
เรื่องแล้วเนาะ